สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับการแนะนำสินค้าและการตั้งค่าเครื่องแปลงเกลือนะครับ โดยวันนี้จะเป็นแบรนด์ของ Pentair นะครับ โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอส เอ็ม Series นะครับจาก Pentair เริ่มต้นที่การแนะนำปุ่มและไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ ปุ่มลด output คลอรีน ปุ่มเพิ่ม output คลอรีน ไฟแสดงสถานะ output คลอรีน ไฟแสดงสถานะการไหลของน้ำ ไฟแสดงสถานะการจ่ายไฟเข้า ไฟแสดงสถานะการสลับขั้วเซลล์ครับ เครื่องแปลงเกลือจากแบรนด์ Pentair นะครับ มาพร้อมกับ timer อนาล็อก โดยการตั้งค่า timer อนาล็อกนะครับ ให้ตั้งเวลาปัจจุบัน และผลัก clicker เข้าสู่ด้านใน เลือกเวลาที่ต้องการให้เครื่องแปลงเกลือ Pentair ทำงานได้ตามต้องการเลยนะครับ วัสดุกระบอกเซลล์ของแบรนด์ Pentair นะครับ จะเป็น พี ซี ใส สามารถมองเห็นการทำงานและคราบสกปรกที่อยู่ด้านใน และมีเซ็นเซอร์ตรวจสอบการไหลของน้ำครับ สำหรับการแนะนำและการตั้งค่าเครื่องแปลงเกลือของ Pentair นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ